ฝึกอ่านภาษาพาทีป สอง หน้า สิบเก้า ไหล่ เต็ม ตะโกน ประชุม ถล่ม ปางช้าง ขบวน อ่านเป็นคำโดยไม่มีรูปภาพนะคะ ไถ เอา แวะ แก้ เพีย ห่าง นาน มาก ดิ้น คิด ถีบ คุย ซุย ลูก แรง เคย เลย ฝั่ง เลือก คัน